สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง PANKANOK ว้ายผีลงมาในบ้านใต้ดินครับว้าว
มันคืออุโมงค์ใต้ดิน
สวัสดีทุกคนเราอยู่ในช่อง PANKANOK นะครับ ตอนนี้เราโดนผีตามมาครับจากห้องใต้ดิน
อันนี้มันคือมันไม่มันคือ
PANKANOK
อุโมงค์ใต้ดินฮะ แต่ตอนแรกว่าจะทำเป็นสะพานลอยนะฮะแต่ผมว่าจะเปลี่ยนดีกว่าเผื่อมีรถใหญ่ข้ามมา ผมก็เลยว่าจะทำอันนี้ดีกว่าฮะ ทำไมผมไม่อัดทำไมผมถึงไม่อธิบายตั้งแต่ อี พี ที่ที่แล้ว
ว้ายผี
พี่ลา พี่เลิกพี่เลิก Yummy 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 all time Yummy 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 all time นี่ฮะ สามารถมาดูได้นะฮะ นี่ป๊าป๊าเสร็จแล้ว ผมจะใส่ไฟด้วยไฟฮะ นี่แล้วก็ใส่ด้วยอีกฝั่งหนึ่งด้วย ตรงนี้ฮะ นี่ เข้าช่องนี้แล้วก็ ป๊าป๊ายืนอยู่ตรงนั้นนะ อ่านี่สามารถลอกไปได้ นี่เห็นไหมไปอีกฟากหนึ่งได้แล้วอ่ะไม่ต้องข้ามทางมาลายเผื่อกลัวรถชนนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมกาฟิลใช่ไหมป๊า
ครับ
มาไปดูรีวิวบ้านกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ ทุกคนไปชมบ้าน PANKANOK กันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าข้ามตรงนี้ฮะผม
อ๋อ ต้องข้าม
จะ
ต้องข้ามงี้ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้ามอุโมงค์ใต้ดินนะครับ ที่ทางอื่นเขาก็เรียกว่าทาง เอ่อ สะพานลอย แต่นี่ก็จะเป็นสะพานลอดอุโมงค์ครับ
เป็นสะพานลอดใต้ดิน
มาแล้วครับ นี่คือบ้าน PANKANOK นะครับ เป็นบ้านที่เป็นสองสีนะครับ
เป็นว่า
ขาวแล้วก็ดำ
ห้องแรกเราก็จะเจอกับที่ชื่อว่า
ไปกันเลยครับ
ห้องครัวและมันจะมีที่ลับที่ป๊าป๊าไม่เคยเจอฮะ
อันนี้คือ โอเค นี่คือในห้องลับครับ ห้องลับ นี่คือห้องส้วม
เข้าไปเนี่ยอันนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จเลยผมจะต้องสร้างเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อยังเราไม่เสร็จนะครับแล้วบ้านตรงนี้นะครับตรงนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้เหรออันนี้จะทำเป็นห้องแต่งตัวฮะ
ครับ ลองเปิดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมผมกำลังสร้างนี่ฮะ
ข้างหลังนะครับ
อันนี้คือห้องน้ำ
โอ้นี่คือห้องส้วม
ป๊าป๊าสามป๊าป๊าลองเปิดสวิตช์
ห้องน้ำม
ป๊าป๊าดูไว้นะดูไว้นะผมจะปิดสวิตช์
ี อันนี้ไปซื้อวิธีฮะ แน่
น้ำหาย
น้ำหายไป
อ่ะอีกครั้งนะ
ครับ น้ำมาเอ๊ะ คืออะไรเนี่ยนี่คือนี่นี่คืออะไรครับอ่าง
สร้างวงจรเนี่ยข้างใต้ดิน
อ่างล้างหน้าเหรอครับหรือว่าอะไรครับหรืออะไร
อันนี้เป็นอ่างสามารถเออว่าว่าอันนี้สามอันนี้เป็น
อ๋อ อ่างแช่ตัว
ได้
โอเคห้องน้ำสวยมากครับ
มาเดี๋ยวผมจะมาสร้างนี่ก่อนก่อนนะฮะตู้เสื้อผ้า มีอไทยมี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 ไทย นี่ สร้างเป็น
นี่กำลังทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มนะครับ
อ่ะ
เปิดตู้ให้หน่อยครับ
ฮะ
เปิดตู้ให้หน่อยครับ เปิดสองประตูเลยครับ โอเค เดี๋ยวพี่หนกสร้างไหมครับ
นะ
อ่าพี่หนกกำลังจะ
อ่าผมจะสร้างเป็นแบบประตู
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าแบบเล็กๆนะฮะ เอ้ยแบบนี้ดีกว่าเงียบเงียบ เอ้ยไม่ได้ ได้เปล่าเออได้แล้ว แล้วเราก็ใช้ นี่ฮะ เราใส่ข้างบนไปฮะ นี่ใส่ข้างบนไปใส่สแลบฮะ แล้วผมก็จะใส่เอ่อที่ชื่อว่า ผมจะใส่เรื่องไปฮะ เราดูไว้นะ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนะผมหาตัวก่อน นี่สามารถใส่ ป้องกันได้ ยำมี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 มีไทยยำมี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 มีไทย ยำมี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 มีไทย ยำมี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 มีไทยอ่ะกาฟิวป๊าป๊าป๊าไปไหนอ่ะ
ครับ
นี่อ้าว นี่ป๊ามาดูดิ ป๊าป๊ามาตรงตรงนี้ดิ มาดูมาตรงนี้ดิ เนี่ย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  มาดูดิ เอาดูไว้นะมายืนตรงนี้ไว้
ว้าว มีหุ่นใส่ชุดด้วยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ฮะ อ่าเดี๋ยวมารีวิวข้างบนกันฮะ ปิดไว้ก่อน
ครับจบแล้วครับห้องแต่งตัวต่อไปก็เป็นห้องครัว
ห้องครัวก็จะมี
มีโต๊ะอาหารมีเอ่อมีดอกไม้กระถางดอกไม้ที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์
ดอกไม้ ดอกไม้ เขาเรียกว่าแจกันนะแจกัน
อ่าแจกันแจกัน
นี่ก็จะเป็น
มีตู้เย็น
ตู้เย็น
มีเตาแก๊ส
เตาแก๊สแล้วก็
แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว
ตู้ตู้ใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆด้วย
แล้วก็มีห้องนั่งดูทีวีด้วย
ทีวีแต่จริงๆมีสองชั้น
ครับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นบนมีอะไรบ้างครับ
อุ้ยไม่
อะไรฮะ ว้ายแมงมุม
มือเขา <laughs> มือเขามาไม่ได้ฮะ
ติดกระดาษตั้งอยู่
มันมีเอ๋ยนี่อยู่ฮะมันมี
แต่ค่อนข้างจะสดชื่นนะครับที่
ป๊าป๊าลอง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 กดไปที่ตู้ดิ
กดไม่ได้ครับเพราะว่า ทำอะไรกับแมปของPANKANOKไม่ได้เลยฮะ
มันมีทองอยู่นะฮะ โอเค มานี่คือห้องนั่งเล่นชั้นสองฮะก็จะ เป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อ home theater ครับดูดิครับทุกคน
จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ฮะ
ห้องนั่งเล่นชั้นสอง ใช่
มานี่ก็จะเป็น
นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ
อันนี้อันนี้ผมจะใส่มาจากห้องของหม่าม้าของห้องห้องหม่าม้าจากของจริงฮะ
อ๋อนี่ก็คือห้องนอนที่เป็นห้องเหมือนห้องแบบ ของมาม่าที่เป็นสีชมพูใช่ป่ะ
ใช่
ที่นอนสีชมพูโอเคแล้วต่อไปเป็นห้องใครครับ
แป๊บนึง แป๊บนึงก่อนที่จะทำ แกดิงกีแดง นี่โอเค เอา
ห้องมาม่าจบแล้วครับไปห้องไหนต่อครับ
อ่า ห้องนี้ฮะห้องป๋าห้องกับห้องป๋าป๋ากับผมที่นอนฮะ นี่
อันนี้ห้องใครอ่ะ
ห้องป๋าป๋ากับพี่หนุ่มตอนนั้นที่
อ๋อห้องสีฟ้าเนี่ยนะห้องป๊าป๊าห้องพี่หนกนี่เองโอเคสวยมาก
ใช่ ป๋าป๋าป๋าลองกดอันนี้ก็จะเป็นตู้สามารถใส่อะไรก็ได้ฮะ
อ๋อตู้เสื้อผ้าเออหมุนได้ด้วยว่ะ เจ๋งอ่ะ โอ้โหห้อง ห้องป๊าป๊าห้องพี่หนกนั้นมีกระจกด้วยนะครับทุกคน
ผมต้องใส่นี่ก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรนะเกราะป้องกันฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ผมใส่แค่ เนี้ย ผมใส่แค่แก้ชุด นะ ไง มันต่อไปก็จะเป็นระเบียงฮะระเบียงระเบียง ระเบียงนะ เอ้ย ระเบียงนี่ฮะก็สามารถมาดูเลยเอ้
แม่ ตรงนี้สวยมากนะ
ย แมงมุม
อะไรครับอ้า
แมงมุม
กลัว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  บ้านหมดดูหมดทุกซอกทุกมุมยังครับ
มาดูตรงไหน อันนี้ก็จะเป็น
สวยมากๆเลยบ้าน PANKANOK ตรงนี้เป็นอะไรฮะ เป็นที่นั่งชมวิว
เป็นที่นั่งชมวิว
โอ
สามารถมากิน้ข้าวตรงนี้ได้นะ
ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ฮะแค่นั่งแล้วก็มาดูกินข้าวตรงนี้
โอเค ยอดเยี่ยมเลย อ่า ครบทุกมุมยังครับ
อ่าครบทุกมุมแล้วฮะ
เปิดประตูตรงนี้แล้วขึ้นไปดูบ้านโดยรอบกันไหมครับ
มาดิ อืม
ไปดูบ้านโดยรอบของ PANKANOK กันนะครับ นี่ฮะ บ้าน PANKANOK สวยมากๆเลยทุกคน เป็นบ้านสองชั้น มีจั่วนะครับ จั่วขวางแล้วก็จั่วแนวนอนแนวตั้งอะไรเงี้ยครับ แต่ละห้องก็ประกอบไปด้วย เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าบานกระจกนะครับ ที่เอาไว้ส่องนะครับ สวยงามมากๆเลย มีถนนที่มีทางม้าลาย และก็มีอุโมงค์ แล้วก็สะพานละสะพานลอดอุโมงค์นะครับ ที่ไว้ข้ามฝั่งป้องกันรถ สวยมากครับ แล้วก็อยู่ติดกับป่า สวนป่านะครับ ที่ให้ความร่มรื่น มีน้ำตก มีอะไรมากมาย นี่ก็คือเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ที่ PANKANOK สร้างขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ อยู่ใกล้กับสนามบิน สะดวกมากๆกับการเดินทางนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ PANKANOK นะครับ กับ กับ การชมบ้านหลังใหม่ที่พี่หนกสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอ PANKANOK มา bye bye แป๊บหนึ่งครับ PANKANOK ครับ มาเต็มถนนเลยครับ ลงมาที่ถนนเลยครับ มา bye bye เพื่อนๆหน่อยครับ
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับผมอยู่แถวบ้าน
บ้านไหนครับ
บ้านที่อยู่บ้านที่เพิ่งสร้าง
บ้านที่เพิ่งสร้างนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค อยู่นี่เองนะครับ บนถนนหลังนี้ ตอนนี้ก็ลาไปด้วยมุมนี้ครับ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินกับบ้านหลังใหม่ของ PANKANOK ครับ บ๊ายบาย
เออ
เดี๋ยว PANKANOK รอท่าอยู่ครับ บ๊ายบายครับ PANKANOK
เออ ป๊าป๊ายืนให้มันเห็นมัน
บ๊ายบาย โอเค ทุกคนบ๊ายบาย ก่อนที่จะมืดค่ำราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน